สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในช่อง The b e s t Game ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับเฮ้ยอย่าเศร้าดีไปรุ่นโอเคครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ MAN The b e s t Game วันนี้เราอยู่ใน GTA Morgan City นะครับวันนี้พี่จะมาทำงาน1ชั่วโมงปลาดาวนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปเราไปดีกว่าขึ้นรถครับอุติดติดอะไรเนี่ยแปบบ๊แบๆบโอเคได้ลนะ ก่อนที่จะไปนะครับเปิด GPS นะครับกด GPS เลือกสถานที่ครับงานพืชและสัตว์งานปลาดาวทะเลนะครับไปไปกันเลยเดี๋ยวพี่จะขอเล่งคลิปนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับไปไปซิงกัน โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดทำงานมืนที่เรียบร้อยแล้วหอกรถเด้อไปนี่ครับจุดทำงานของเรากดทำงานครับเดี๋ยวพี่จะขอเปลี่ยนเป็นสก,กินของพี่เด้อโอเคไปดูดีว่าหนึ่งชั่วโมงเราอะเราจะได้เท่าไหร่ไปทำงานกันเดี๋ยวพี่จะขอกอคลิปนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับไปเราไปเจอตอนเสร็จเลย I move so descriptive like an adjective. I got a better against people who gotten it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, speaking fast. I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. A statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent Mental health is confidence, dreams into modestness I'm not here to save the day, that's for you to take away โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบรย้อยแล้วครับ1ชั่วโมงของเรามามาดูผลประกอบการกันโอเคตอนนี้พี่ได้มาทั้งหมด4 6บกแพ็คนะครับ เราจะไปตลาดกันไปขายที่ตลาดกันนะครับก่อนที่จะไปอย่าลืมกดหยุดทํางานก่อนเดอ้อตรงนี้นะครับที่เดิมโอเคครับก่อนจะไปก็เบิกรถก่อนนะครับเปิด GPS ครับสถานที่ครับร้านค้าและตลาดครับนี่เลยครับตลาด LV ดูในแมปเดอ้อ ตลาดนี้อยู่เมืองเอวีนะครับนี่ที่เป็นล,ลูกเต่านะครับโอเคไปกันเลยพี่จะขอกอคลิปไปเลยนะครับไปโอเคครับตอนนี้พี่ก็ถึงตลาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าที่ขายปลาดาวนะครับราคา300กว่านะครับ 46แพ็คนะครับเราได้เงินมาจำนวน14904นะครับ14904บาทโอเคครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าพี่จะทำอะไรติดตามกดไลค์กดแชร์กด s u b สไ r i b e ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันไป